ฉันทำอะไร
คุณป้องณวัฒน์ อะไรเนี่ย พลิง
คุณพระ
คุณพลิง
คุณพระ
คุณพระอักพระอัก
คุณพระอัด
นะฮะอ่ะคุณป้องนะครับ
ว่า
อ๋อที่ชอบดูพิศวาสเอ๊ะเราคิดว่าดูเนื้อเรื่อง
หนูป้อง
<laughs> บ้าไม่เนื้อเรื่องดีบทด
คืออีย่างนี้คุณป้องเนี่ยนะฮะเขามาเจอคุณแก้วนะฮะแก้วไปฟังแก้วคุณแก้วจริญญาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าก่อนเนี้ยเขาเป็นแฟนกันมาแล้ว
ใช่เลิกกันไปแล้วด้วย
แล้วก็เลิกกันไปนะฮะก็เลยทำแฟนๆเนี่ยฟินลุ้นกันให้กลับมา return คบหากันอีกครั้งนะฮะ
โอ้ยเลิกเลิกไปสมน้ำหน้า
เมื่อได้เห็นอดีตคู่รักอย่างป้องณวัฒน์แล้วก็แก้วจริญญานะฮะควงไป
อืม
ถ่ายรูป
ร่วมงานยินดีกันในงานแต่งงานของกิ่งพี่สาวของคุณแก้วนะครับ
อืม
เออ
แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยกับครอบครัวนะครับคนกรี๊ดมากเลยนะฮะคุณป้องบอกนะครับที่เห็นรูปเราสองคนคุณป้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสเลยนะผมไปงานแต่งใครผมก็ถ่ายรูปหมดแหละเพื่อไปแสดงความยินดีขอให้เขารักกันนานๆ
อืม
อืม
บังเอิญว่ากิ่งเนี่ยเป็นพี่สาวของน้องแก้ว นะครับผมก็เลยต้องไปงานนี้แล้วผมก็รู้จักคุณกิ่งอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
คนที่เชียร์เนี่ยให้กลับมาคบกันก็คุยกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นประเภทที่เลิกกันไปแล้วคุยกันมองหน้ากันไม่ติดนะครับ อยากกลับมาเป็นแฟนกันอีกไหมเหรอเขาถามอย่างนั้น อ่าเขาก็หัวเราะเอออันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันในอนาคตครับเพราะตอนนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงจุดนั้นอืมเขาว่ามาอย่างนั้นแต่ที่เด็ดผมชอบอันนี้
อะไร
คุณป้องบอกว่า
ไม่ชอบคนนี้ไม่อยากฟัง
น้องแก้วเนี่ย โตขึ้นก็สวยขึ้น
พี่ม้าช่วยดูปากพี่ม้าเป็นรูปยูคว่ำ
อ่า เหรอ
<laughs> ดูข่าว
นี่นะฮะเขาบอก
พี่คะเขาไม่ได้มาดีกัน
เขาบอกน้องแก้วเนี่ยนะฮะโตขึ้นก็สวยขึ้นนะครับ
อ๋อ
นั่นไง
ก็มีแต่คนบอกว่าสวยขึ้นผมเองก็แก่ลงเรื่อยๆน้องก็สวยขึ้น
จ้า
ไม่งั้นตอนนั้นเนี่ยผมคงไม่จีบเป็นแฟนหรอกครับ
จ้าจ้าจ้า
อืมความคิดที่กลับไปจีบเขาอีกครั้งเนี่ยก็ยังนะครับยังไม่ถึงจุดนั้นอีกอย่างวันนั้นที่ไปเนี่ยผมก็ไปร่วมงานแต่งพี่สาวเขาด้วยพอได้เจอกันก็สนุกสนานดีพอมีคนเชียร์ให้เรา
ไม่แก่หรอก ป้องหล่อขึ้น
return ก็ไม่เขินนะทางผู้ใหญ่ว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่ได้ถามอืมพออยู่จุดนั้นเนี่ยเราก็เกรงใจนะอีกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเด็กด้วยครับนะครับป้องก็ยิ้มอืม
เย่
ก็จริงๆก็อยาก
พี่ม้า ข่าวจบแล้วค่ะพี่
เนอะก็น่ารักอะคนเลิกกันไปแล้วอะ
นอกจาก ปากคว่ำตายังมองบน <laughs> ครบครบ
ไม่หรอกพี่คือคนเขาเลิกกันไปแล้วแล้วก็แบบคนเออคงไปเจอเขาดี
ก็ดี ไม่ต้องอืมไม่
เออ
แต่
เหมือนคุณหนุ่มเลิกกับใครนี่มองหน้ากัน
คน
ไม่ได้เลยนะเพราะว่าการเลิกมันรุนแรง
ไม่ติดเลย
ถึงกระทั่งการ ทะเลาะวิวาท
ใครหมายถึงใครเนี่ย
แกกับผู้หญิงทุกๆคน
มุ้ยหนูไม่เคยทะเลาะวิวาทนะ
อ้าวแล้วที่แบบว่าส้นรองเท้าเจาะหัวบ้าง
ให้ผู้หญิงทะเลาะกัน
มีด
ไอ้นั่นไอ้
รถ
เสียบ
ไอ้
ชน
บ้างรถชน
อย่างไอ้ไอ้อย่างนั้นน่ะยังไม่เลิก
อ๋อ
อ๋อ ยังไม่เลิก
เอออันนั้นเขา
เอาให้หนักกว่านั้นอีก
อันอันนั้นเขาอันนั้นเขาแค่ตาม
นอกใจเขา ตามด้วยการขับรถเฉี่ยวชนและ